ไหลไปโอ้โห โอ้โห ดอกนี้เปิดเกมมาเข้ารางวัลก้อนโตนะคะไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่ทุกคนโกยได้รีบโกยถอนได้รีบถอนนะพี่จีเตือนแล้วนะอือหือดอกนี้พี่จีขออนุญาตโกยมาก่อนเด้อหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าบาทนะจ๊ะไอ้ตา กราบสวัสดีสวีดัสนะทุกคนวันนี้เรามาเจอกับพี่จีเช่นเคยนะพี่จีพามาเจอกันในเกมค่าหัวของกัปตันเองนะอ่ามาพร้อมกับทุนน้อยสามร้อยนะขออนุญาตเริ่มที่เบ็ดหน้าเลยจ้า สามสิบหมุนไหลปุยลุยไปนะวันนี้เป็นเติมที่สามของพี่จีนะเออไหลไปโอ้โห โอ้โห ดอกนี้เปิดเกมมาเข้ารางวัลก้อนโตนะไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่ทุกคนโกยได้รีบโกยถอนได้รีบถอนนะพี่จีเตือนแล้วนะอือหือดอกนี้พี่จีขออนุญาตโกยมาก่อนเด้อหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าบาทนะจ๊ะไอ้เต้าโอ้โห สุดประปังมากแม่เออสุดประปังมากแม่ต้องรีบโกยทุกคนจังหวะเกมแตกมันมีแป๊บเดียวนะโอ้โห เออเออมาครับมาครับมาครับโอ้โห ดอกนี้เข้ารางวัลก้อนโตอีกแล้วทุกคนรางวัลก้อนโตรัวๆเลยนะโอ้โห พี่จีเล่นเป็นช่วงเวลา ห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้วนะโอ้โห ใครที่ชอบคลิปพี่จีนะพี่จีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าพิมพ์คุยกับพี่จีใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ อยากให้พี่จีไปเกมไหน bet ไหนนะพิมพ์คุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยเกมไหนที่ไปให้ได้พี่จีจะไปให้เด้อเออเกมไหนที่มันตรงจังหวะแตกพอดีพี่จีก็จะไปให้นะฮะ เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห เออไหลปุ้ยลุยไปไหลปุ้ยลุยไปโอ้โหดอกนี้พี่จีขออนุญาตโกยทุกคนโกยได้รีบโกยถอนได้รีบถอนนะดอกนี้พี่จีขออนุญาตโกยก่อยโอ้โหโกยก่อยเฉยเลยนะตอนนี้ลิ้นรัวลิ้นพันไปหมดแล้วนะจ๊ะพี่กัปตันโอ้โหกัปตันพาพี่จีลิ้นพันเลยนะวันนี้โอ้โหขอให้มันไล่ไปยาวๆเลยนะจ๊ะโอ้โหสุดปังมากแม่ขออนุญาตโกยมา สองพันห้าร้อยสาม บาทไอ้เต้าโอ้โห เออนี่แหละฮะนี่แหละฮะที่เขาเรียกว่าจังหวะเกมแตกคุณโอ้โหเขารัวๆเออพี่จียังชอบพี่จียังชอบมาดิ เออพี่จียังชอบเลยทุกคน เออ scatter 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 โอ้โหเสียดายเสียดายไม่เป็นไรนะสเก็ตไม่ scatter ไม่เข้าแต่เข้ารางวัลก้อนโตนะฮะตอนนี้ลิ้นพันลิ้นกระดุกลิ้นสะดุดจุดไม่อยู่แล้วนะฟาดมาสองร้อยห้าสิบห้าบาทจากไอ้เต้า ไรปุยลุยไปจ้า โอ้โห ดอกนี้ เออมาครับมา เอาดิ เอาดิ โอ้โหไหลทิ้ง เอาดิ โอ้โห สุดปัง เออ มา เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ โอ้โหไหลไป ไหลไป โอ้โห ทุกคน ช่วงหลังๆเกมไม่ค่อยไหลแล้วนะฮะ พี่จีถึงบอกไงฮะว่าโกยได้รีบโกยถอนได้รีบถอนฮะ โอ้โห ตอนนี้มีเหลือๆเลยนะทุกคน ไหลได้เลยครับ ไหล ไหลได้เลยครับ โอ้โห คิวเข้ามา โอ้โห ปังมากแม่คูณห้าเข้า โอ้โห ดอกนี้เข้ารางวัลก้อนโตนะ ไหลไม่หยุดสุดไม่อยู่สุดปังมากแม่ เข้ามาอีกหนึ่งร้อยสามบาทนะ ไล่ปุยลุยไปเลยจ้า ดอกนี้ขออนุญาตโกยก่อนนะ โอ้โห จังหวะเกมแตกมันมีแค่แป๊บเดียวจริงๆ เอายังไงดี เอายังไงดี ปรับหรือลด ปรับหรือลด อู้ย ปรับดีครับ ใคร ใครจะมาลดก่อน ไอ้เต้า ใครจะมาลดก่อน ถามจริง จังหวะนี้ใครจะมาลดฮะ แต่ขนาดนี้นะ มีแต่เพิ่มนะคุณ เออ เออ อุ้ยหน้ากัปตันเข้า เออ คูณสาม คูณสาม โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ ลุ้น ลุ้น เออ มา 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 โอ้โห มาเลยครับ มาเลยครับ โอ้โห ได้อยู่นะ เออ คิวเข้า โอ้โห เจมา เอมา โอ้โห มาครับ เอมา เอ โอ้โห เนี่ย ยังสวย มาครับ มาครับ ไล่ปุยลุยไป ไล่ปุยลุยไป โอ้โห วายเข้าต่อ คิวมา คิวมาแม่ โอ้โห ดอกนี้เข้ารางวัลก้อนโตสุดพระปังนะ ไหลไม่หยุดสุดไม่อยู่ ฟาดมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะฮะ โกยได้รีบโกยนะทุกคน ตอนนี้เหมือนจะว่าเกมมันจะไม่ค่อยไหลไม่ค่อยไปแล้วนะ สู้ต้นเกมไม่ได้เลย เฮ้ย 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 โอ้โห เอาดี เอาดีๆ โอ้โห ดอกนี้เข้ารางวัลก้อนโตนะ ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่สุดปังมากแม่ ตอนนี้ขออนุญาตโกยนะ โกยได้โกย โกยมาอีกสองร้อยสามสิบ เออ หัวร้อนนะพี่จี้หัวร้อน เริ่มไหลทิ้งแล้วทุกคน ปรับเบ็ดขึ้นแล้วไม่ค่อยไหลแล้วนะฮะ โอ้โห ร้องไห้ดีมุ้ย ร้องไห้ดีมุ้ย อ่ะ เบ็ดสิบไปเลย เบ็ดสิบไปเลย สิบอีกสิบหมุนนะฮะ เออ อยากลองฮะ อยากลอง เออ ทำไมตอนแรกมันไหลอะทุกคน โอ้โห เริ่มไหลทิ้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวพี่จี้ก็จะไปแล้วทุกคน เดี๋ยวหมดเจ็ดหมุนนี้นะ พี่จี้ก็จะขอตัวลาเลยนะฮะ ว่าเหมือนเกมมันจะไม่ค่อยไหลแล้วนะฮะ เออ ไหลปุยลุยไป ไล่ปุยลุยไปหรือเปล่า โอ้โห ไหลทิ้งอย่างเดียวเลย ไล่ทิ้งอย่างเดียวเลย โอ้โห จะรั่ว จะรั่วนะกัปตันมา จะรั่ว อู้ย เออ ก่อนไปไม่เป็นไรทุกคน ได้เข้ารางวัลก้อนโตอยู่นะ ฟาดมาสองร้อยยี่สิบห้าบาทจ้ะ อ่ะ ยังไงฮะ ขออนุญาตกดรับนะฮะ อ่า วันนี้พี่จี้มาเล่นเป็นแนวทางให้ได้เท่านี้นะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปพี่จี้นะ พี่จี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าพิมพ์คุยกับพี่จี้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่อยากสนุกหรือว่าอยากปังแบบพี่จี้นะคะ ไว้มาเจอได้ที่ Listman เก้าเก้า นะคะไอ้เต้าหรือว่าคลิกได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะ พี่จี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆแบบพี่จี้นะจ๊ะ แล้วก็โกยได้รีบโกยถอนได้รีบถอนพี่จี้ขออนุญาตเตือนก่อนนะทุกคน โกยได้รีบโกยถอนได้รีบถอนนะคะอ่าพี่จี้ขอทุกคนเฮงๆปังๆแบบพี่จี้นะคะ บ๊ายบาย